สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรวันนี้จะพามารู้จักกับสมุนไพรต้นหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักมาไม่ต่ำกว่า 30 กว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นน่ะเรารู้จักในชื่อของหูปลาช่อนลาว แล้วก็สรรพคุณก็คือรักษาโรคเกาต์นะคะ แล้วก็ ไม่เคยได้สนใจติดตามข้อมูลเขาอีกเลยจน มาเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เราก็เลยพยายามหาว่าจริงๆแล้วชื่อสามัญเป็นทางการของเขาคือชื่ออะไรก็ใช้เวลาพอสมควร นะคะ จนมาเจอใน เฟซในเพจของ น่าจะสวนหลวงร9อะค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นเพจ มาตรฐานเพจหนึ่งในการที่จะเรียกชื่อต้นไม้เลย ปรากฏว่าเขาเรียกชื่อต้นนี้ว่าต้นเบาหวาน ซึ่งเราค่อนข้างงง เพราะปกติเขาจะต้องมีชื่อสามัญอย่างอื่นนะคะ เราจะไม่ค่อยเรียก ชื่อในลักษณะของการ ที่เอาไปใช้รักษาโรคโดยตรง <laughs> คือ ตอนแรกได้ยินจะชื่อว่าต้นเบาหวานเนี่ยเราก็คิดว่าพูดตรงๆชาวบ้านเรียก เพราะชาวบ้านมักจะเรียกชื่อแบบตรงไปตรงมาตามสมุนไพรที่มีฤทธิ์รักษาโรคนั้นๆเขาก็อาจจะเรียกชื่อนั้นไปเลย อย่างเช่นต้นพญาล้างไตอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่เราไม่เคยเห็นว่าทางการจะมาเรียกไม้ชื่อในลักษณะนี้ก็แสดงว่าเขาน่าจะมีสรรพคุณที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็ต้องดีมากพอสมควรทางการถึงเรียกเขาว่าต้นเบาหวานนะคะ แต่ถ้าเซิร์ชคำว่าต้นเบาหวานโดยไม่มีชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไงก็หาไม่เจอ อันนี้เดี๋ยวจะแนบลิงก์ข้อมูลทั้งหมด ไว้ให้นะคะว่า เขาชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรบ้างแล้วก็มีชื่อเรียกอย่างอื่นว่าอะไร ต้นเบาหวานนะคะมีอีกชื่อหนึ่งว่าเกล็ดปลาซึ่งถ้าเราเซิร์ชคำว่าต้นเกล็ดปลาเราก็จะไม่เจอต้นนี้อีกเพราะว่าต้นไม้ที่ชื่อว่าเกล็ดปลาจะมีหลายต้นมากซึ่งต้นหลักที่เราเรียกเราจะเรียกต้นเหงือกปลาหมอนาว่าต้น เกล็ดปลามากกว่านะคะชื่ออื่นที่เขาเรียกกันมีหูปลาขอปลาขอก็คือปลาช่อนของคนลาวนั่นเองนั่นก็คือเหมือนกับที่เราเคยเรียกเมื่อ30กว่าปีก่อนว่าหูปลาช่อนลาวเพราะว่าคนลาวก็เรียกว่าต้นหูปลาขอนั่นก็แปลว่า ทางภาคอีสานก็ต้องเคยเจอ แล้วก็มีชื่อต้นเบาหวานต้นแมะยาเงาะ ต้นบาตูกาลังสองชื่อหลังนี้ก็รู้แล้วว่ามาจากทางภาคใต้หรือทางแถบมาเลเซีย นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยเจอต้นนี้นะคะ ในธรรมชาติอยู่ที่ไหนบ้างช่วย คอมเมนต์ข้อมูลเข้ามาหน่อยเนาะเพราะเราเดินป่าหลายที่เราก็ยังไม่เคยเจอในธรรมชาติเลยคือเราแทบไม่เคยเจอไม้ต้นนี้ในที่ไหนๆเลยแต่จริงๆเขาเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายและรวดเร็วมากนะคะจนแทบว่าจะเป็นวัชพืชเลยด้วยซ้ำถ้ามีไว้สักต้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะสลัดเม็ดสลัด เชื้อของเขาอะกระจายเต็มสวนไปหมดเลย ชอบพื้นที่โล่งๆแดดเต็มวันได้นะคะสู้แดดเป็นไม้สู้แดดเรามาดูลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันต้นเกล็ดปลาถือเป็นพืชล้มลุกลำต้นสูง 15-50 เซนแต่จริงๆต้นนี้ที่เราปลูกอะ เมตรกว่านะคะ ก็อยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์เนาะเพราะต้นนี้ได้น้ำแล้วก็ได้แดด เต็มที่เขาก็เลยงามมากแต่ถ้าปลูกในธรรมชาติก็ประมาณนั้นจริงๆประมาณฟุตฟุตกว่าอะไรอย่างนี้ แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปเป็นบริเวณกว้างลำต้นและกิ่งมีขนปกคลุมรากมีกลิ่นคล้ายการบูรน่าสน รากมีกลิ่นคล้ายการบูรยังไม่เคยดมสักที ใบเกล็ดปลาเป็นใบเรียงสลับปลายใบมีลักษณะมนรูปไข่ขอบใบเรียบ ผิวใบมีขนละเอียดคล้ายกำมะหยี่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะทำให้จดจำได้ง่าย ก็คือลักษณะเป็นขนคล้ายกำมะหยี่ ดอกของเกล็ดปลานะคะดอกช่อออกที่ซอกใบสีขาวอมเขียว ซอกใบคือตามซอกใบ ดอกเขาจะออกตามซอกใบเห็นไหมคะนี่อันนี้ชัด พอมีซอกใบปุ๊บดอกก็จะออกตามซอกใบปั๊บ เมล็ดมีรูปร่างเหมือนไตมีสีดำรูปร่างเหมือนไตก็คือรูปร่างเหมือนถั่วดำอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็ยัง ไม่ได้สังเกตเมล็ดมันต้องเล็กมากอะ่ะเพราะดอกมันก็แค่นี้เอง สรรพคุณนะคะต้นเกล็ดปลาหรือต้นเบาหวานเนี่ยทั้งต้นใช้แก้เบาหวานบำรุงเลือดแก้พิษงูแก้อาการบวมปวดข้อแก้ปัสสาวะขัดปัสสาวะกระปิดกระปอย ขับปัสสาวะขับนิ่วขับนิ่วในไตลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือด โรคต่อมลูกหมากคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายพอเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนก็จะมีปัญหาต่อมลูกหมากโตกันมากถ้าไม่รู้จะใช้อะไรก็ลองใช้ต้นเบาหวานดูก็ได้นะคะ ในสมัยก่อนนิยมนำมากินสดๆเป็นผักกับข้าวและจัดใส่สำรับกินร่วมกับหมาก แปลกดีเนาะ ถ้ากินร่วมกับหมากนี่อาศัยความเป็นกลิ่นการบูรของเขาหรือเปล่า เป็นต้นไม้ที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยแต่เราไม่เห็นเคยเจอเลยในธรรมชาติ แต่พบมากทางภาคใต้และพบทั่วไปในอินเดียและศรีลังกาทั้งไทยอินเดียศรีลังกาใช้ใบเป็นอาหารนิยมเอายอดอ่อนใส่ในแกงส่วนการใช้เป็นยานั้นสมุนไพรต้นนี้ปรากฏอยู่ในตำราทางอายุรเวทแต่ในประเทศไทยเห็นมีแต่3จังหวัดภาคใต้เท่านั้นที่รู้จัก ตำรับยานะคะ ยาแก้ปัสสาวะขัด ปัสสาวะกระปิดกระปอย ขับปัสสาวะ ขับนิ่ว ขับนิ่วในไตลดเบาหวาน คือปัสสาวะขัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากปัญหาต่อมลูกหมากโตเนาะ ทางภาคใต้นะคะพ่อหมอแม่หมอพื้นบ้าน หรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้ใบเพสลาด ใบเพสลาดคือใบที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะคะ ประมาณ 7-10 ใบต่อครั้งมาเคี้ยวรับประทานสด หรือรับประทานร่วมกับหมากวันละ 2-3 เวลาก่อนอาหารหรือขณะท้องว่าง แล้วดื่มน้ำต้มสุก ตามมากๆ ก็คือดื่มน้ำตามมากๆหลังจากเคี้ยวใบสดน่ะ หรือนำใบมาตากให้แห้งนำมาคั่วให้หอม จากนั้นเอามาชงใส่ในน้ำร้อนดื่มอุ่นๆเป็นชา สัดส่วนสมุนไพร1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1แก้วชา ดื่มวันละ3เวลาก่อนอาหาร ยาลดเบาหวาน ยาขับนิ่วขับปัสสาวะนะคะ ทางภาคใต้เอารากหรือทั้งต้นที่ได้ทำการตากจนแห้งแล้วประมาณ1กำมือต่อน้ำ1ลิตร มาต้มให้เดือดแล้วนำมาดื่มอุ่นๆครั้งละ1แก้วชาวันละ3เวลาเช้าเย็น เช้าเที่ยงและเย็น ดื่มก่อนอาหารส่วนใหญ่สมุนไพรนี้เราจะดื่มก่อนอาหารนะคะ เพื่อไม่ให้อาหารไปรบกวนการดูดซึมของสมุนไพร ถ้าในกรณีที่ใช้ขับนิ่วในไตนะคะ ใช้น้ำคั้นจากใบ2ช้อนชากินวันละ2ครั้ง ยาแก้ไข้ตัวเหลือง เอารากสดมาประมาณ1กำมือ มาตำให้ละเอียดแล้วนำมาคั้นผสมน้ำต้มสุกเล็กน้อยให้ได้ประมาณครึ่งแก้วชานำมาดื่มวันละ3เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารจนกว่าอาการจะหายเป็นปกติ แล้วก็ลองเอาชื่อวิทยาศาสตร์ไปเซิร์ชดูนะคะ ก็จะเห็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ต้นเนี่ยเป็นสมุนไพร กันเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราจะค้นคว้าเพิ่มเติมในมุมของต่างประเทศที่เขาใช้รักษาอะไรที่ต่างไปจากที่ทางภาคใต้ใช้บ้างก็อาจจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถือเป็น สมุนไพรและเป็น ผักพื้นบ้านที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่ง ความน่าสนใจมากๆของเขาอยู่ที่ชื่อ ถ้าเป็นทางการเรียกว่าต้นเบาหวานเนี่ย เราว่าสรรพคุณเขาก็คงไม่ธรรมดา จริงๆมีงานวิจัย หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับต้นนี้ก็ อาจจะเอามาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อๆไป ขอค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยพามาให้รู้จักต้นเบาหวานหรือที่เราเรียกเขามาตลอดว่าหูปลาช่อนลาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมาก